อากาศแจ่งแป่งแจ่งแป๋งมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เข้าฮั้วเข้าสวนหดผักหดหมากแตงหดมะเขือก่อนพี่น้อง มะเขือนี่ก็ใหญ่หลายเลยเด้อพี่น้องเอ้ย มะเขือข้อยนี่ก็ได้ โอ้ย มะเขือข้อยนี่พี่น้องนี่ใหญ่แล้วเด้อ ใหญ่แล้ว หมากเผ็ดก็มีเด้อพี่น้องเด้อ หมากเผ็ดก็ได้ น้องนี่นะ หมากเผ็ดนี่เพิ่นพี่น้องหมากเผ็ด โอ้ย น้ำนี่ก็ได้เนาะ อึบอึบ งามงามหมากเผ็ดขี้หนูเด้พี่น้องเอ้ย กำลังขึ้น คุ้มหนึ่งมีหลายต้น <laughs> บัดแล้วมันใหญ่จะได้บ่งามก็ลกออกพี่น้อง มะเขืออันนี้ก็ได้ ข้อยลกออกยังสองต้นเนาะ จงไว้สองต้น ปลูกใหม่อีกหมากกระเจี๊ยบ อันนี้พี่น้องหมากกระเจี๊ยบปลูกใหม่ หมากกระติดพี่น้องเอ้ย หมากกระติด อากาศแจ่มแป้งเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้หนาวลมแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย หดผักแล้วก็มาหดมะเขือพี่น้อง มะเขือตัวนี้ปลูกใหม่ มะเขือแนวหนึ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อตัวเนี้ย ขอนำเขาเจ้าเบี้ยมันมาปลูกเนาะ สี่ต้น มะเขือเขาว่ามะเขืองามเด้อตัวนี้แซ่บว่ะ ขอหน่อยนะว่าจักสองเบี้ยสามเบี้ย เอาสี่เบี้ยเนาะบ่เอาหลาย ใหญ่แลเด้อพี่น้องมะเขือข้อยเด้ งามหลายงามหลาย เห็นนะ งามพี่น้องงามงาม บ่ได้หดหลายเดะน้ำ หดหลายมันสิเปื่อยเนาะ หดพอมันชุ่มน่ะพี่น้องเอ้ย ก็จ่อหมากเลยเด้อพี่น้องน้อยๆนี่ก็จ่อหมากแล้วน้อยๆนี่ก็ได้ อันนี้ก็หมากเผ็ด แผ่แว่แผ่แว่เลยหมากเผ็ดขี้หนู แนวขาวพี่น้องเอ้ย แนวขาวอัน น้อยๆหั้นนะ เผ็ดสุดเผ็ดเลย กกบ่ทันฝังแหน่น สังมาจี่จูมดอกเว้อเพิ่นว่า รากบ่ทันยั่งพื้น สังมาปี่นปงใบพี่น้อง ดอกหมากไวกะด้อ กกน้อยน้อยหนึ่งคือหมากกระเจี๊ยบข้อยหั้นแหละพี่น้อง กกน้อยน้อยหนึ่งก็หมากกะดอก โพด ดอกไวก็ไปไวพี่น้องเอ้ย เก็บได้สองรุ่นหนึ่งไปแล้วพี่น้อง ค่อยปลูกใหม่อีก มะเขืองาม ตัวนี้มะเผ็ดเขียว มะเผ็ดแนวเขียวตัวนี้ งามงาม มะเผ็ดแนวเขียวใหญ่ๆเด้พี่น้องเด้ กำลังงามเลย ใส่ฝุ่นขี้งัวเด้อพี่น้อง ขี้งัวแห้ง ฝุ่นขี้งัวแห้งพี่น้อง เอามาใส่ ปนกับขี้แกบ งามงามเลย นี่ ยอดเป็นเนี่ยอ้วขนาดเลยพี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่งามบ่ เอ้ย ขอโทษเด้อกล้องก็จับเอาพี่น้อง ดู สี่ต้นพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าว่างามเขาเจ้าว่าแนวงามแซ่บมาพอแหน่มาปลูกกันติดเลยเด้พี่น้อง ติดแล้ว มากระเจี๊ยบอันนี้ก็ได้หากระปลูก นะ ดอกแล้วพี่น้องมะเขือข่อย ดอกแล้วสิได้กินแน่เด้อ จงไว้สองต้นเงามันพี่น้องเอ้ยบ่ได้จงหลาย จงสองต้น เอามะเผ็ดมานำสิอีก <laughs> ตัวใดตัวใดสิขึ้นก็ขึ้นเนาะพี่น้อง งามงามบ่ ข่อยปลูกคุ้มหนึ่งสี่ห้าต้นมันค่อยลกออกเนาะยังสองต้นจงไว้สองต้น เพื่อกันไว้เด้เนาะลางเทื่อต้นหนึ่งตายก็ต้นหนึ่งยังเนาะพี่น้อง ตัวนี้หมากกระเจี๊ยบกำลังปลูกใหม่ ปลูกใหม่ลางเทื่อมันอยากเนาะ ก็ปลูกพี่น้องเอ้ย สามสี่คุ้มเนี่ยบ่ได้ปลูกหลาย ปลูกพอได้ย่างหดตื่นมาพี่น้องเอ้ย พอได้เลาะรั้วเลาะสวน อยู่ในสวนน้อยข้อยนี่แหละพี่น้องเอ้ยสวนน้อยน้อย ก็มีมะเขือมีมะเผ็ดพี่น้อง ก็มีต้นกล้วยตานีพี่น้องเอ้ย ต่อไปก็กกผักคะพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินอยู่เด้อปลูกเนาะ ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อที่เข้าชมขอบใจหลายๆฝากเป็นกำลังใจบ้านน้อยๆให้เด้อพี่น้องเด้อ บ้านน้อยบ่ใหญ่หลังคาเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ตัวนี้มะเขือเปราะ มีสามแบบมะเขือข้อยปลูกเนาะมะเขือเปราะน้อยๆมะเขือเปราะกลาง แล้วก็มะเขือใหญ่พี่น้อง ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ ชมพอได้คิดพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อละวันบ่ได้ไปทางใด อยู่เรือนอยู่ซาน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อยู่นำฮั้วนำสวน มัดฮั้วมัดฮาวพู้นแหละ ข้อยเอาเฟืองมาปกดินนี่บ่ให้หญ้าป เกิดพี่น้อง หมากเผ็ดข้อยเด้พี่น้อง หมากเผ็ด หมากเผ็ดเขียวนี่สี่ขุมพี่น้องเอ้ย ขุมนี้ นี่ขุมนี้ ยานางก็มีเด้อพี่น้องเด้อ นี่ยานางนี่พี่ ยานางอยู่นำสวนนี่ข้อยบ่ได้สับถิ้ม ขอบใจเด้อพี่น้อง พอหอมปากหอมคอเด้อ โชคดีร่ำรวยทุกคน อืม นี่ข้อย ข้อยก็มัดนี่ให้มันขึ้นนี่เครือยานางพี่น้อง เครือยานางอันนี้ค่ะ ขอบใจ ขอบใจ บ๊ายบาย